สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ดอยแป้หลวงนะครับ เป็นทุ่งดอกบัวตอง อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวปากันมาแอ่วกันนะครับ อันนี้ทุ่งดอกบัวตองเนาะนะครับ แต่ติดข้างตางเลย ยาวถึงนู่นเลยนะครับ นะ เนี่ยครับ ยาวนู่นเลย โอ้ งามดีนะเนี่ยนะครับ ถ่ายมุมสวยๆ ดีๆ ได้เลยนะครับ ติดข้างตางเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะ หมู่นักท่องเที่ยวก็มาแอ่วกัน มีจุดขึ้นนะครับ นะ ดอยแป้หลวงนะครับ แป้หลวงนะครับ หรือจุดขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ เขาก็เดินตรงนี้นะครับ โอ้ โอเคนะ ถือว่าสวยดีนะครับ เนี่ยบรรยากาศ มุมบนก็สวยครับ นี่ผมถ่ายมุมนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปาทุกคนไปดูใกล้ๆ นะฮะ มีพระอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวก็มาแอ่วกัน จุดเนี้ยสำคัญเลยนะครับนะ ดอยแป้หลวง มาถึงก็ต้องถ่ายป้ายตรงนี้นะครับ ถ้าถ่ายป้ายนี่คือมาถึงละนะครับ นักท่องเที่ยวมาแอ่วกันตรงนี้ นี่นะ นี่ โอ้ งามนะเนี่ย ยาวนู่นนะครับ ที่ข้างตางมานะครับ นี่ เอามาแอ่วกันได้นะครับ ยาวถึงนู่นเลยนะ ผมว่าตรงนี้เขาว่าไปตังเทิงนะครับ ไปตังเทิงนะ เนี่ย บางคนก็เลาะไปตรงนี้นะครับทุกคน เข้ามาทางนี้แล้วก็เลาะไปเส้นขึ้นไป ไปถึงทะลุนี่เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ บรรยากาศครับ อย่างมาน้องๆ เขาก็มาแอ่วมาถ่ายรูปมุมนี้ครับ นี่ฮะ เห็นไหม มันดูสวยดีนะ เป็นพิกัดของแป้หลวงตรงนี้นะครับ ดอยแป้หลวงตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศใกล้ๆ แล้วกันนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ทุ่งก็ดอกก็เต็มเลย นี่ ถ่ายดูใกล้ๆ ครับ งามครับเนี่ย งามขนาดเลย เส้นทางเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ย เข้ามาตรงนี้นะครับ ทางลง ทางขึ้น ทางเลาะก็ลงกันนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆ ครับ ทุกคนได้ดูครับ เดี๋ยวผมจะเลาะตรงนี้ไปเลยนะครับ มาแอ่วกั๋นเน่อนะครับ ตี้ดอยแปหลวง มาชมทุ่งดอกบัวตองนะครับ อำเภอพญาเม็งรายกั๋นนะครับ